พัน
ไส้ปูอัดเอาไส้ปูอัดสอง
ไส้ปูอัดสอง
ก็ อกไก่
อกไก่ ลูกค้าก็มาสั่งแล้วค่ะทุกคนยังทำไม่เสร็จนะคะ
เอาเบคอนค่ะ
เบคอน อันนี้ก็เป็นร้านสาวดานะคะดาเห็น นี่ได้ตั้งหลายหน้าแล้วนะคะทุกคน ร้านพี่สาวก็จะมีลูกชิ้นย่างนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ กำลังใจแม่ค้านะคะน่ารักแม่ค้าลุยสวนค่ะ มายืนให้กำลังใจ ห่อ เต็มร้าน ลูกค้าก็มาเยอะแล้วนะคะทุกคนแล้วคุณแม่ค้าก็
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาดูแม่ค้าทำขนม เป็นขนมก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ครับผมวันนี้หนุ่มบอยให้สาวดาถ่ายก็ให้สาวดาบรรยายต่อเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ฝากดูคลิปสาวดาด้วยนะคะวันนี้สาวดามาถ่ายพี่สาวทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนให้ดูนะคะ ใครสนใจทักมานะคะอร่อย คลิปนี้สาวดาก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปสาวดานะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เรียกเลยจ้าเอาสั้นหน้าอะไรคะ ลูกค้ามารอแล้ว
สวัสดีค่ะ วิธี การทำน้ำจิ้มนะคะทุกท่านค่ะ
อันนี้น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมทุกคน
น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
น้ำเชื่อม
จะมีน้ำเชื่อมน้ำมะนาวนะคะ
นี่ก็จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรพี่ตุ๊ก
แล้วก็เอามาผสมกันค่ะ
น้ำจิ้มลุยสวนค่ะทุกคน เราก็บีบมะนาวใส่ กับน้ำเชื่อม แล้วก็เมื่อกี้ก็ปั่นน้ำจิ้มเอาแบบว่าละเอียดยิบ แบบไม่เผ็ดเลย
เห็นดิ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ค่ะน้ำจิ้มแบบเป็นสีเขียวๆแล้วก็ทุกคนน่ากินอันนี้ผักสาดาก็เตรียมผักไว้ให้พี่ เราล้างผักใส่ถังเทน้ำเกลือนะคะทุกคน อันนี้ค่ะสาดาก็ล้างผักไว้เรียบร้อยให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปห่อกันนะคะ นี่ทำการห่อแหละ มันจะเป็นเส้นใหญ่นะคะทุกคน
เส้นเก่าเนี่ย
เส้นใหญ่เขาก็มาฉีกมันเป็นแผ่นๆนี่ นี่ไงบางๆ มันก็จะมีเนื้อไก่ อันนี้เนื้อไก่ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
แซลมอน
อ้าวแซลมอนเหรอ ปวดปวดหมูปวดอันนี้เนื้อปลาแซลมอนค่ะทุกคน ไข่ปลาเหรอ
เนื้อมันเลยอ่ะ
เนื้อมันเลย
ตับอ่ะ
เนื้อปลาแซลมอนค่ะทุกคน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไวมาก แบบปุ๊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 บอย่างรวดเร็วอ่ะ ทำไมใส่อย่างเดียวเหรอ ใส่เนื้อปลาแซลมอนอย่างเดียว
เดี๋ยวมันก็เป็นหน้าหน้าไง
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว โอ้โหโคตรไวเลย ดูดิ แล้วก็จะมาวาง อันนี้หน้าแซลมอนค่ะทุกคน หน้าปลาแซลมอน อย่างไวอ่ะ เซียนเขาเรียกว่าเซียน
ค่ะชิมค่ะชิมปูอัด
อันนี้ก็หน้าปูอัด ปูอัดก็ปูอัดอย่างเดียวใช่ไหม อ๋อ เอาหน้าปูอัดเอาอะไรคะ อันนี้ก็หน้าปลาส้มเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มสาดาทอดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วดูพี่เขาเอามาให้สาวดาชิม สาวดาจะชิมให้ดูว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้น้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมทุกคน น้ำเชื่อม พี่เขาจะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรพี่ตุ๊ก
ลุยสวน
น้ำจิ้มลุยสวนค่ะทุกคน เราก็บีบมะนาวใส่ มะนาวใส่กับน้ำเชื่อม แล้วก็เมื่อกี้ก็ปั่นน้ำจิ้มเอาแบบว่าละเอียดยิบ แบบไม่เผ็ดเลย
ให้หนูเล่ให้หนูอ่ะ
อันนี้ค่ะน้ำจิ้มแบบเป็นสีเขียวๆแล้วก็ทุกคน น่ากินอันนี้ผักสาดาก็เตรียมผักไว้ให้พี่ เราล้างผักใส่ถังเทน้ำเกลือนะคะทุกคน อันนี้ค่ะสาดาก็ล้างผักไว้เรียบร้อยให้มันสะเด็ดน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปห่อกันนะคะ นี่ทำการห่อเลย มันจะเป็นเส้นใหญ่นะคะทุกคน
เส้นเก่าเนี่ย
เส้นใหญ่ก็มาฉีกมันเป็นแผ่นๆนี่ นี่ไงบางๆ ก็จะมีเนื้อไก่ อันนี้เนื้อไก่ใช่ไหมพี่ตุ๊ก
แซลมอน
อ้าวแซลมอนเหรอ ปวดปวดหมูปวดอันนี้เนื้อปลาแซลมอนค่ะทุกคน ไข่ปลาเหรอ
เนื้อมันเลยอ่ะ
เนื้อมันเลย
ตับอ่ะ
เนื้อปลาแซลมอนค่ะทุกคน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไวมาก แบบปุ๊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 บอย่างรวดเร็วอ่ะ ทำไมใส่อย่างเดียวเหรอ ใส่เนื้อปลาแซลมอนอย่างเดียว
เดี๋ยวมันก็เป็นหน้าหน้าไง
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้ว โอ้โหโคตรไวเลย ดูดิ แล้วก็จะมาวาง เดี๋ยวสาวดาจะมาชิมให้ดูนะคะว่า รสชาติน้ำจิ้มมันจะเป็นยังไง ลอง ลูกค้ายัง ไม่ได้กินนะแม่ค้าต้องกินก่อน อร่อยไหมอร่อยก็ค่อยปรับปรุงอีกทีหนึ่ง เอาใหม่เมื่อกี้สำลัก สำลัก แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดนะทุกคน มันไม่ได้เผ็ดนะแต่มันอร่อยนะ อร่อย พอดีไหมนะ พอแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยมากอันนี้น่าปูอัดทุกคน อันนี้หน้าแซลมอนอย่างเดียว เอ้ยกับอะไรพี่ตุ๊ก อันนี้อะไร
ไก่ยอ
ไก่ยอ หน้าแซลมอนกับไก่ยอกันทุกคน พัน
ไส้ปูอัดเอาไส้ปูอัดสอง
ไส้ปูอัดสอง
แล้วก็ อกไก่หนึ่ง
อกไก่ ลูกค้าเขามาสั่งแล้วค่ะทุกคนยังทำไม่เสร็จนะคะ
เอาเบคอน
เบคอน อันนี้ก็เป็นร้านสาวดานะคะทุกคนสาวดาที่ร้านสาวดามีแกงส้ม โอ้ยเผาออกแกงคั่วหอยขม บริสาวดาเห็ดหมกเด้พี่น้องสาวดาบ่ได้ขึ้นไหลสาวดาเห็ดหมก นี่ได้ตั้งหลายหน้าแล้วนะคะทุกคน หน้าแซลมอน ไก่ยอนะคะ ปูอัด แล้วก็อกไก่ หมูสับนะคะทุกคน ร้านพี่สาวก็จะมีลูกชิ้นย่างนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ใกล้จะครบทุกอย่างแล้วค่ะทุกคน ปูอัดหมูยอ เห็ดหอมโอ้ยเห็ดหอมน่าอร่อยนะ เห็ดหอม สวยงามพระราม 8เหลืออีกล็อกหนึ่งสองถาด พอเลยใช่ไหม ไก่ที่เขาผัดมาเรียบร้อยนะคะทุกคนเขาก็จะใส่พี่เขาก็จะใส่กล่องมาแบบนี้ ใส่มาแบบนี้แล้วก็จะมา ตักเอา มาห่ออยู่ที่ตลาด พอเราห่อเสร็จเราก็จะมาวางปึ๊บ อย่างนี้เลย นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อพอได้อยากเสียบเสียบน้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะคะ FC มาให้กำลังใจแม่ค้านะคะ แม่ค้าลุยสวนค่ะ มายืนให้กำลังใจ ห่อห่อ เต็มร้าน ลูกค้าก็มาเยอะแล้วนะคะทุกคนแม่ค้าก็จะ ทำไม่ทันนะคะลูกค้ายืนรอก๋วยเตี๋ยวลุยสวน หลายเจ้าเลย ขายดีค่ะน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน หั่นหั่นว่า จะได้กินง่าย แม่ค้ายังไหวไหวมาก วันนี้สาวดาก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ฝากคลิปสาวดาด้วยนะคะ วันนี้สาวดามาถ่ายพี่สาวทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนให้ดูนะคะ ใครสนใจทักมานะคะอร่อย คลิปนี้สาวดาก็ขอขอบพระคุณนะคะขอขอบ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปสาวดานะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เลือกเลยจ้า เอาหน้าอะไรคะ แม่ค้ามารอแล้ว สาวดากำลังชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติน้ำจิ้มมันจะเป็นยังไง อันนี้หน้าแซลมอนอย่างเดียว กับอะไรพี่ตุ๊ก ไส้ปูอัดสอง